Say hello to NYU Kid baby.
เรื่องย่อของเคาท์ดาวน์จริงๆ คือเกี่ยวกับเด็กไทย 3 คนนะครับไปเรียนต่อที่เมืองนิวยอร์ก
แล้วในคืนหนึ่งของวันเขาดาวน์ตัดสินใจว่าโอเคมีปาร์ตี้กันคืนนี้แล้วก็เลยติดต่อดีลกับคนคนหนึ่ง
Feliz Año Nuevo, Señor! <laughs> I'm Jesus.
เรื่องราวทุกอย่างก็เกิดขึ้นจากคนคนนี้ค่ะ เคาท์ดาวน์เป็นหนังที่คนดูเราอาจจะรู้สึกสะใจรู้สึกมันรู้สึกได้ลุ้นตลอดเวลา
พวกเราคือทุ่มเทมากๆจริงๆก็ได้เล่นในบทที่แบบแตกต่าง
ก็อยากให้คนดูเปิดใจเขาไปลองสิ่งที่มันใหม่ๆด้วยกัน
อาจจะเป็นรสชาติใหม่ที่ GTH ไม่เคยทำมาก่อน